เป็นคนทำนะรู้สึก
พูดที่ทำมันอาจดูวาง ก็เพื่อทำตามใจมันเรียกร้อง เหมือนใจมันได้มาเจอเจ้าของฉันน่ะคงไม่ยอมให้เธอเดินผ่าน ชัดเจนทุกจุดตั้งแต่ที่เจอ มันคล้ายเธอเดินออกมาจากฝัน รักแท้ที่ใครนั้นเคยพูดกัน เพิ่งจะรู้วันนี้ว่ามันมีจริง จะบังเอิญว่าฟ้านำพาเรามาเจอ ด้วยพรหมลิขิตนั้นนำมาให้พบเธอ พูดเลยชั่วโมงนี้ต้องขอใช้โอกาสรีบบอกรักให้เธอได้ดูก่อนจะสาย ใช่เธอแล้วเธอคนนี้เธอคือรักแรกพบไม่ต้องคิดว่าจะคบเพราะรู้ว่าเราเข้ากัน แค่สบสายตา วินาทีเดียวเท่านั้น ก็มั่นใจ หมดใจแล้วเชื่อหมดแล้วเชื่อในรักแรกพบเธอคนนี้ตอบได้ครบทุกคำถามหัวใจ ถึงคำว่ารักต้องใช้กับเธอเท่านั้น ถ้ารักมันเป็นเคมีข้างใน ก็แล้วไงต้องโดนกับคนนี้ พบเจอผู้คนมากมายทุกที ยังไม่เคยหวั่นไหวได้ครึ่งของเธอ ฉันเองก็กลัวมันน่าเสียดาย หากพลาดไปแล้วต้องมานอนเพ้อ ทำใจว่าคิดตรงกันไหมเธอ แล้วจะรออะไรถ้าเธอรู้สึก จะบังเอิญว่าฟ้านำพาเรามาเจอ ฉันคงต้องนอนเพ้อรักเธอมากมายพูดเลยชั่วโมงนี้ต้องขอใช้โอกาส รีบบอกรักให้เธอได้ดูก่อนจะสาย ใช่เธอแล้วเธอคนนี้เธอคือรักแรกพบไม่ต้องคิดว่าจะคบเพราะรู้ว่าเราเขากัน แค่สบสายตา วินาทีเดียวเท่านั้น ก็มั่นใจ หมดใจแล้วเชื่อหมดแล้วเชื่อในรักแรกพบเธอคนนี้ตอบได้ครบทุกคำถามหัวใจ หนึ่งคำว่ารักต้องใช้กับเธอเท่านั้น ใช่เธอแล้วเธอคนนี้เธอคือรักแรกพบไม่ต้องคิดว่าจะคบก็รู้ว่าเราเข้ากัน แค่สบสายตา วินาทีเดียวเท่านั้น ก็มั่นใจ หมดใจแล้วเชื่อหมดแล้วเชื่อในรักแรกพบเธอคนนี้ตอบได้ครบทุกคำถามหัวใจ หนึ่งคำว่ารักไว้ใช้กับเธอเท่านั้น
เย้ เก่งมากๆเลยนะครับน้องๆจากสมาคมเยาวชนจิตอาสาพัฒนา
ใช่แล
สวัสดีคร้ับ
วสวัสดีค่ะลูก
อ่ะขยับมาด้านหน้าเลยลูก
น่ารักมากเลย หนุ่มน้อยของเราในอนาคตบอกเลยเป็นหนุ่มใหญ่ที่มีคุณภาพ่แน่นอนดูจากทรงแล้ว
ใช นี่พอพี่นั่งคุกเข่านะหน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรนะ เอกไม่เอาน่ะเราอ่ะนั้นเด็ก
ใช่แล้ว
เราโตแล้ว
นี่